สวัสดีครับนี่ nontok อยู่ที่ ไอ ดี หลักนะครับ วันนี้ จะมา เล่นบิงโกนะครับ กิจมาใหม่ จริงๆมันก็ไม่ใหม่ละมันหายไปนาน หายไปประมาณสองปีได้มั้ง ก็ที่ไม่ได้ลงคลิป สองสาม วันนี้ก็คือไม่สบายนะครับ ก็ มีคิวหลายคิวที่ผัดๆเรื่อยๆไปเนาะก็เดี๋ยวจะพยายามเก็บๆให้นะครับ <coughs> แล้ววันนี้เพิ่งจะลงคลิปแรกหลังจากที่เพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาได้สองวันนะเนาะ <laughs> อ่ะเราไปดูกันเลยดีกว่า บิงโก อันนี้ผมเล่นไปแล้ว ได้ สิบเจ็ดครั้ง กดไปแล้วสิบเจ็ดครั้งนะ มันจะเล่นแนวนี้นะบิงโกถ้าใครเล่นบิงโกเป็นก็ น่าจะเข้าใจเนาะ มันจะต้องเต็มแนวอย่างนี้ นี่นะดูในลูกศรนะ อย่างนี้ก็คือจะได้ อันนี้ตรงนี้ แล้วก็จะเป็นแนวนี้ ก็จะได้อันนี้ ถ้าอันนี้แนวตรงนี้ นี่มันก็จะได้อันนี้เห็นนะ แถวนี้ก็จะได้อันนี้ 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 มันก็จะวนไปอย่างเงี้ยนะ เนี่ยนะ สำหรับพลังงาน หามาจากไหน หลักๆเลย ก็คือมันจะมีของฟรี ที่ให้ทั้งวันนะนะ แล้วก็มีเพื่อนของปิกาจูที่รับตอนเที่ยง ตอนหกโมง แล้วก็ตอนสี่ทุ่มอีกนะ แล้วก็จะมีอันนี้ อันนี้คือที่สำคัญเลย โดนัท อ่า อันนี้คือ หาได้จากหลายๆที่นะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะหามาจากด่านข้ามเซิร์ฟ ในสิทธิ์ช่วยกับในด่านมันมีให้ drop อยู่เนาะ ก็ทยอยสะสมมาเรื่อยๆ แล้วก็จะมีตรงนี้อีก นี่ ตรงสิทธิ์ฟื้นฟู สิทธิ์ฟื้นฟูนี่ มาจากไหน มาจากไอ้ตรงที่เราไม่ได้รับพลังช่วงเที่ยง ช่วงเย็น ช่วงกลางคืนอะไรพวกนี้นะ มันจะมาบวกให้ตรงนี้ แต่ตรงเนี้ยเราต้องใช้เพชรซื้อนะครับ นี่นะ มันก็จะเสียเพชร แล้วก็จะมีตรงนี้อีก ตรง วี ไอ พี ตรงนี้ วี ไอ พี จะได้เปรียบหน่อย นี่จะมีตรงนี้ที่ซื้อได้อีกนะ แล้วก็จะมีตามสิทธิ์ V อีก เนี่ยมันจะมีซื้อพลังกายได้ สิบหก ครั้ง เห็นนะ อันนี้คือตามสิทธิ์ V V สูงก็จะได้เปรียบหน่อยนะครับ ถ้า V ศูนย์ก็ ออกเสียงคล้ายๆกันเนาะ V ศูนย์กับ V ศูนย์ <laughs> มันก็จะ V ศูนย์ก็จะเดินเดินลำบากหน่อยเนาะ แล้วก็มีที่หาจาก อีกที่หนึ่งก็คือกิจถุง แต่ตรงนี้ไม่ค่อยแนะนำกดเนี้ยแพงโคตรๆเลย ร้อยยี่สิบพลังสี่ร้อยแปดสิบเพชร แพงโคตรๆเลยตรงนี้ไม่ค่อยแนะนำเอาไว้เป็นหนทางสุดท้ายแล้วกันนะครับ ตรงนี้ เพราะแพงแพงจริงแพงแบบ แพงแบบไม่น่าครบแพงแบบ ไม่ครบกันแล้ว แพงแบบแพง แพงชิบหายเลยอ่ะแพงแบบ โคตรแพงแพงโคตรๆอ่ะนั่นแหละ แพงแบบโอ้โห ก็น่าจะมีเท่านี้นะ สำหรับกิจพลัง อันนี้เราก็จะไปลองเล่นก่อนเลยเนาะ สำหรับ ที่จะ drop ก็ส่วนใหญ่ผมจะ drop ที่ด่านด่านเทพเนี่ยนะ มันจะมีด่าน ยี่สิบสี่ พลัง ดูตรงนี้นะ อันนี้เขาเรียกด่าน ยี่สิบสี่ พลังนะครับ แล้วก็ มีไปถึงด่าน สิบสอง พลัง เนี่ยอันเนี้ยด่าน สิบสอง พลัง ด่าน หก พลัง ก็มีออกเหมือนกันนะครับ เนี่ยด่าน หก พลังนี้ก็มีออกเหมือนกันนะครับ แต่ผมคิดคำนวณอย่างนี้ สมมุติว่า ด่าน ยี่สิบ พลังเอ้ยด่าน ยี่สิบสี่ พลัง rate ออกมันคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมคิดเองนะ ไม่ได้ เอาข้อมูลมาจากไหนนะ อันนี้คือคิดเอง มโนเองเลย สมมติว่าด่าน ยี่สิบสี่ พลัง มี rate ออกคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ไปด่าน สิบสอง พลัง rate ออกมันก็จะคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วถ้าไปด่าน หก พลัง rate มันก็จะลดลงไปอีกครึ่งหนึ่ง ก็คือจะเหลือแค่ เท่าไหร่อ่ะ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะ แต่อันนี้เลยหลักๆเลย มันก็คืออยู่ที่ดวงนะครับ ถ้าดวงดีเราได้ มันก็ได้เนาะ ทีเนี้ยตอนเราไป drop มาแล้วอะ <coughs> ถ้าสายฟรีมันจะได้อันนี้ นี่นะ ได้ตั๋วม่วงอันนี้ ได้ตั๋วม่วงเราก็มาสุ่มตรงนี้ มันก็จะได้เลข มันก็จะว่าวอย่างนี้นะ <laughs> อันนี้คือได้มาแล้วสิบแปดครั้ง แล้วก็ ตั๋วสีทองนี่หาจากไหน หาจากตรงนี้นะครับ สำหรับสายเปย์เลยนะ ตรงนี้เติมด้วยปังวัด นี่อยู่ตรงนี้ครับ นี่นะ ในกิจกรรมบิงโกเห็นนะ สำหรับสายเปย์ครับตรงนี้ สำหรับสายเติมน้อย หรือว่า สายฟรี ก็จะ มองผ่านมองข้ามมองดูเฉยๆเนาะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราไปลองดูกันว่ามันจะได้ยังไง ก็เอาอันนี้ก่อนเนาะ เอาที่ฟื้นฟูก่อน เก้าร้อย เอาเราก็ไปกวาดล้าง ผมจะเลือกจากด่านสิบสองก่อนนะ ได้ด่านยี่สิบสี่ก่อน อันนี้กวาดล้างไปแล้ว อ่ะ นี่ได้ตั๋วบิงโกเห็นไหม นี่คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ที่ผมบอกนะครับ แต่อันนี้เรทคือผมคิดเองนะ ไม่ได้เอาข้อมูลมาจากไหนนะ เดี๋ยวนะ มันก็จะออกง่ายยากผิดกัน เดี๋ยวก็จะไปลองยันถึงด่านหกพลังนู่นแหละ เดี๋ยวจะลองให้ดู นะมันก็จะออกยาก ก็หลักๆเลยจะ drop ที่ด่านที่มัน drop อาวุธได้ก่อนนะ หลักๆนะ เพราะอาวุธมันยังเอาไปฟิวชั่นอาวุธได้ใช่ปะ อ่ารอบนี้ออกดีนะอย่างที่บอกครับ อยู่ที่ดวง ดวงล้วนๆเลยนะ ถ้าดวงเราดีมันก็ออกง่ายครับ นะ ถึงมันจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะ แต่ดวงเราจะอยู่ฝั่งไหนเท่านั้นแหละ อยู่ฝั่งที่ออกหรืออยู่ฝั่งที่ไม่ออกนะครับ อันนี้เราก็ ซื้อพลังได้ ก็ค่อยๆซื้อไปนะ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้อง ไม่ต้องเร่งซื้ออะ ค่อยๆทยอยซื้อไป นะมันก็จะ ทยอยออกมาเรื่อยๆ แล้วตรงนี้มันจะดีหน่อย ตรงที่มันมีการันตีเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปให้ดู เล่นตรงนี้ก่อน เดี๋ยวไปให้ดูมันมีการันตีตรงไหน ทีมนี้ผมใช้ทั้งบอสโลกทั้งตีวุ่นวายเลยนะ ผมขี้เกียจเปลี่ยน <laughs> ยันบอสเสาร์อาทิตย์ใช้ทุกวันอะ ขี้เกียจเปลี่ยนมัน นี่คือเราต้องใช้พลังให้มันเกือบหมดก่อนนะ เพราะเราจะเอาของฟรีด้วยไงตามเวลาใช่ปะ เอาออกสิ อ่ะเราออกมาเรื่อยๆ ก็มันน่าจะใช่นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในนี้ที่ผมคิดนะ แต่คนอื่นอาจจะคิดไม่เหมือนผมนะ ตรงนี้เราคิดต่างกันได้ครับ บางคนอาจจะคิดว่ามันอาจจะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้หรือเปล่า ก็คิดต่างกันได้ครับ เพราะอย่างที่บอกอันนี้ผมมโนขึ้นมาเอง ประมาณการขึ้นมาเอง ประมาณนั้นนะ ว่ามันน่าจะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะ อ่ะทีนี้เราไปดูที่บิงโก ได้มาสักประมาณนึงนะ ได้ตั๋วมาสามสิบหก นี่ตรงนี้มันคือการันตี นี่นะ แล้วก็มีตรงนี้คือการันตีอีกอันหนึ่ง เห็นนะ ก็คือ ตรงเนี้ยถ้าเราเปิด ตัวเลขได้ ยี่สิบห้า อัน ก็จะได้อันนี้นะ อันนี้ถ้าเกิดเราเข้าร่วม ร้อยครั้ง เราก็จะได้อันนี้ นี่ ได้รองเท้าหนึ่งอัน ถ้าร่วม ร้อยห้าสิบ ก็จะได้อันนี้ ดาวปรารถนา ดาวเนี้ย จะมีผลแค่ตรง skill Z นะครับ ตามที่มันบอกเลยนะ ตัวที่ไม่มี skill Z ก็จะไม่มีผลนะ ตรงนี้ นะครับ เฉพาะ skill Z เท่านั้นนะครับ นี้สองร้อยครั้งนี่ตุ๊กตาคุปป้าที่ผมสนใจนะ ที่สนใจเลยก็มีแค่ตุ๊กตานี่แหละ สองตัว นะฮะ แล้วก็รองเท้านี่ด้วย แล้วก็ลองไปสุ่มก่อนนะ อันนี้กดมาเท่าไหร่แล้วสิบแปดเพิ่งได้เลขมาอันเดียวเอง อ่ะได้เลขมาอีกอันหนึ่งแล้วจะได้ซอยหรือเปล่า แล้วพอเราได้เลขแล้วตรงนี้ไว้จะขึ้น นะ แต่อันนี้มันดีอย่างหนึ่งคือมันไม่รีนะครับ ก็เปิดได้เรื่อยๆ กิจมีเวลาอีกห้าวันนะครับตรงนี้ อ่ะได้มาอีกอันแล้ว อ่ะได้มาอีกอันแล้ว จะเต็มแล้วจะเต็มแล้วจะเต็มแถวแล้วขาดอีกสองอัน มันก็จะลำบากหน่อยเนาะ <laughs> นะ ดวงมันก็จะประมาณนี้อ่าได้มาอีกอันหนึ่ง อันนี้คนละแถวนะอย่าดูเป็นแถวเดียวกันนะคนละแถวนะ <laughs> อ่ามาอีกแล้วมาอีกแล้ว อ่ามาอีกแล้วเหลืออันเดียว อันนี้คืออะไร บัตรแรกตุ๊กตา ตุ๊กตานะผมมีแล้ว อ่ามาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆเลขมาเรื่อยๆเลยครับ เลขมาเรื่อยๆแล้วครับ นี่ได้สิบเอ็ดแล้วเห็นไหม หมดแล้ว เราก็ต้องไปกวาดล้างต่อเนาะ ทีนี้เราก็มาหาตรงนี้ ใส่เพชรไปแล้วใช่ป่ะเราหาจากตรงนี้ก่อน พรุ่งนี้ก็ได้หาใหม่ได้ ก็โดนัทจะเพิ่งไปใช้นะเอาให้มันที่สุดก่อนแล้วก็ใช้นะครับ ก็ส่วนใหญ่ผมจะใช้เพชรก่อนนะครับแล้วค่อยไปใช้โดนัทที่หลัง น่าได้ตัวมาทียิบเลย นะอย่างที่บอกมันน่าจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แหละที่ผมว่า นะออกมาทียิบเลย เนี่ย นี่ พลาดไปอันเดียว เอาละต่อไปก็ยังอยู่ที่ยี่สิบสี่อยู่เนาะ ยังเป็นยี่สิบสี่พลังอยู่ใช่ไหม ปัดไปก่อน อ่ะตัวออกดี ไม่รู้ใครคิดเหมือนผมป่ะนะ ไอ้ทางด่านทางเนี้ย ตัวมันจะออกดีกว่านะ ดีกว่าด่านท้ายๆ นะ เอาละทีนี้หมดแล้ว เราซื้อมาหมดแล้ว แล้วก็ไปเปิดอีกที ได้กันได้มายี่สิบสี่ เรื่อยๆมันก็จะหายากหน่อยนะ เพราะเราเปิดได้มาเยอะแล้วไง อ่ะ ได้มาอีกอันแล้ว เกือบ เกือบได้ เกือบได้รองเท้าแล้ว แหม นึกว่าจะได้อันนี้ อันนี้คืออะไร ตัวแรกโปเกบอล เกือบแล้ว เกือบแล้ว ห้าสิบห้า อ่า เกือบแล้ว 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 ขาดแปดสิบอีกอันหนึ่ง เกือบแล้วครับ เกือบแล้ว โอ้โห เลยไปแปดสิบสองนู่นเลยเนาะ ทีนี้เราจะตามต่อไหม ก็ต้องต่อไปเนาะ ทีนี้ถ้าเราจะต่อ เราก็ดูตรงนี้ก่อน เรามีตรงไหน ที่เราจะเอามาได้อีก ตรงนี้เอาไปแล้ว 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 แล้วต้องมาตรงนี้แล้วนะ อ่า เท่านี้พอก่อน เท่าไหร่ เจ็ดร้อย แล้วก็ไปต่อ ก็จะสังเกตว่าผมจะ drop ตรงที่ด่านอาวุธอย่างเดียวนะ เพราะอาวุธพวกนี้มันเอาไปฟิวชั่นได้อีกไง มันไม่เสียเปล่าครับ แต่ถ้าเกิดว่า ด่านอาวุธเรากวาดล้างหมดแล้วใช่ป่ะ มันก็ต้องมากวาดล้างหาไอเทม อย่างอื่นอีกใช่ไหม ตรงนี้แหละ มันจะขาดทุนตรงนี้แหละ อันนี้สิบหก เห็นนะ พอเริ่ม เริ่มใช้พลังงานน้อย มันก็เริ่มออกน้อย นะ แต่ก็ยังว่าอยู่ที่ดวงด้วยแหละครับ หลักๆเลยคือดวงครับ ดวงดีมากดวงดีน้อย นะ เดี๋ยวเรามาถึงด่านสิบสองนะ นะพอด่านสิบสองมันจะออกยากกว่า นะ ด่านสิบสองก็จะออกยากกว่า แล้วเดี๋ยวจะไปลองด่านหก หกพลังให้ดูนะ แต่เล่นอันนี้ก่อน ก็จะเอาแค่ครบร้อยนี่ก่อนเนาะ เลขศูนย์เกือบแล้วเกือบแล้ว เลขสิบเอ็ด แหม <laughs> ได้ลุ้นได้ลุ้น ก็ได้แค่เสียวเนาะ มันเลขซ้ำเลขเดิมเนาะ หมดแล้ว อันเดี๋ยวไปลองด่านหกพลังให้ดูดูที่มันจะออกมากน้อยแค่ไหน ลองสักสามร้อยพลังนะ อ่ะสามร้อยพลังพอ ไปลองที่ด่านธรรมดา ด่านหกพลัง แล้วบางคนเขาว่ามัน ออกได้เหมือนกันนะด่านหกพลัง อ่ะเห็นไหมออกได้เหมือนกันครับด่านหกพลัง แต่ของมันไม่ได้ใช้อะไรไงของพวกเนี้ย เราไม่ได้ใช้อะไรใช่ปะ มันความคุ้มทุนมันก็จะ น้อยไปหน่อยใช่ไหม นะด่านหกพลังก็ออกได้นะครับ แต่ด่าน master ที่ผมลองไปแล้วมันไม่ออกให้นะ <laughs> ผมลองแต่วันแรกเลยด่าน master ใช้เยอะด้วย นะ บอกไม่ออกมันก็ไม่ออกนะ เนี่ย เสียฟรีไปเลยเห็นไหม นะไม่ออกเลย อ่ะออกมาอันหนึ่ง อ่ะตรงนี้ผมถึงว่ามันน่าจะอยู่ที่ดวงครับ เลทน่าจะเป็นอย่างที่ผมว่าเลย เพราะมันออกยากกว่าเยอะเลย ได้มากี่อันแล้ว สามร้อยพลังเมื่อกี้ ได้มาสี่อัน น่าขาดอีกอันเดียว เราก็จะได้รองเท้าแล้ว เห็นไหม เราก็ต้องไปตื้อต่อเนาะ อ่า อีกสักสามร้อย สามร้อยอ่ะ โอ้ไปสี่ร้อยเลย เอ้ย กดผิด ต้องไปกดที่ด่านเทพ ก็อย่างที่บอกผมกดด่านเทพดีกว่าครับ เพราะอาวุธพวกนี้มันยังได้เอาไปใช้ไง ใช่ป่ะ พูดถึงความคุ้มนะ <coughs> เพราะว่า drop ที่ด่านเทพคุ้มสุดครับ แต่ผมคงไม่ drop ไปมากกว่านี้แล้วนะ <laughs> ไม่รอ drop มาทางหลังดีกว่า เพราะมันก็ไม่คุ้มผมด้วยใช่ปะล่ะ เก็บโดนัทไปใช้วันอื่นดีกว่า ดีกว่าตะบี้ตะบันกดวันเดียวหมดนะครับ เราไป drop ด่านต้นๆ ด่าน ยี่สิบสี่ พลัง มันจะคุ้มกว่าไง เราต้องดูที่ความคุ้มด้วยใช่ปะ เนี่ยได้มาเก้าอัน อ่า นี่ได้มาแล้วหนึ่ง ไม่ออกจริงอะเนาะ เพียง ไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้เหี้ย ขาดแถวละอันเนาะ หมดแล้ว ก็คงพอเห็นภาพเนาะ ได้การันตีมาอันหนึ่งแล้ว นะ ส่วนอันนี้ก็ขาดแถวละอันสองอัน ก็ต้องไปเสริมดวงก่อนเนาะ แล้วค่อยมาว่ากันใหม่ <laughs> อันนี้ก็ขาดอีกแปดที เปิดอีกแปดเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็ถึงจะได้อันนี้นะ <laughs> ครับก็คลิปนี้ขอจบไปเท่านี้นะครับ คงพอเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับกิจบิงโกนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับผม